สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ fifacoin.com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม PS Xbox หรือว่าจะเป็น PC เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด BB What the fuck ลดทันที 5%ครับกับช่วง Black Friday ซื้อ FC Coin ลดสูงสุด 30%ระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 พฤศจิกายนนี้ อย่าลืมไปจัดกันนะครับ โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง 55 บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code หรือว่าแอดไลน์ที่@tube360ได้เลย ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง PC และ mobile ให้นึกถึง Elastic Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า 4 ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า 60,000 คน เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Elastic Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวอเตอร์ฟักกับ FC 24 ครับ และวันนี้เรามาอยู่กันในสัปดาห์ฮาฤโหดนะครับผมอยู่ในช่วง Boxing Day นะของอังกฤษและก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องเล่นอีก 2 เกมกับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรวมถึงฟุตบอลคาราบาวครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างโหดเอาเรื่องเหมือนกันครับบอกเลยว่าในช่วงวันที่ 14 นะครับผมยาวมาถึง 27 เนี่ยโอ้โหเราเจอหนักๆแบบหนักกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วทุกคนบอกเลยว่าเป็นการพิสูจน์เลยนะว่าเราจะเสียไร้พ่ายผมว่าเดือนนี้เนี่ยรู้คำตอบแน่นอนนะทุกคนอะไรครับผมเดี๋ยวเราเดินหน้ากันต่อไปครับล่าสุดเนี่ยสเกลนะครับที่ส่งมาใน part ที่แล้วเป็นเด็กดาวรุ่งทั้งหมด 3 คนนะตอนนี้นะครับผมก็กลับมาเรียบร้อยครับในเดือนแรกเดี๋ยวไปดูกันเดือนแรกเนี่ยเป็นนักเตะจากฝั่งอเมริกาใต้ครับคือหน้าของอาร์เจนตินานะแต่นี่เปเรียเนี่ยเป็นปีกนะครับผมตัวรุกนะฮะ วัย 17 ปี potential ในเรื่องของความเร็วค่อนข้างดีนะอีกหนึ่งตัวครับคือทางด้านของกาเลโน่วัย 16 ปีค่าตัว 300,000 กว่าครับเป็นนักเตะกราบซ้ายตอนนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นซ้ายล่างซ้ายกลางหรือซ้ายบนนะซึ่งความเร็วค่อนข้างเอาเรื่องครับในเรื่องของเทคนิค ball control ค่อนข้างดีผมว่าน่าจะเป็นไม่มิดฟิลด์ซ้ายก็น่าจะเป็นหน้าซ้ายนะครับดูจากทรงนะครับหรืออาจจะเป็นกองกลางวะเป็นกองกลางก็ได้นะเดี๋ยวเอาเข้าสู่ทีมก่อนแล้วกันนะครับเป็น academy จัดไปจากอาร์เจนตินาก็จบลงเรียบร้อยทีนี้ไปดูกันต่อในส่วนของเบลเยียมครับนี่คือเบลเยียมนะครับผมครั้งแรกที่เราส่งไปนะครับผมนักเตะของเบลเยียมที่ดูดีที่สุดก็จะเป็นทางด้านของเควินมิเชลครับทุกคนแล้วก็ มีคนเดียว อาจจะมีรองลงมาคือเรอันโดมิเชลครับ 420,000 นะตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมรับนะครับทุกคนเกมรับแต่ผมว่าน่าจะเป็นแบ็คมากกว่าเซนเตอร์นะด้วยรูปร่างสัดส่วนความสูงผมว่าเป็นแบ็คน่าจะดีกว่าเซนเตอร์ทุกคนอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผมเซ็นเข้า academy ของเราต่อครับจัดและก็ฝากฝั่งของประเทศอังกฤษครับทุกคนก็มีราวๆทั้งหมด 6 คนนะครับคนที่มี potential ถึง 90 นะครับมีคนเดียวนะครับคือเจมี่ฟูลเลอร์วัย 15 ปีตัวนี้เป็นกราบขวาผมว่าน่าจะเป็นแบ็คขวาไม่กระปีกขวาซึ่งโอ้โห แต่ว่า ball control ไม่ค่อยดีทุกคนเอ้ยแปลกๆอาจจะไม่เอาดีกว่าทุกคน และก็มาสรุปใน Academy กันก่อนครับตอนนี้นะครับนักเตะใน Academy ของเราที่น่าสนอกสนใจเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ2คนนะครับก็คือโจวานโนวิชตัวนี้วัย16ปีเดี๋ยวผมว่าจะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ในปีหน้าตอนที่เราปิดฤดูกาลนะครับผมก็น่าจะ17พอดีแล้วก็เอ็ดแฮนเซนนะตัวนี้เป็นกลางเชิงรับครับทุกคนซึ่ง potential 90 ตัวนี้น่าสนใจแต่ว่าตอนนี้วัย18แล้วผมว่าเราดันขึ้นชุดใหญ่ไหมถ้าเกิดใช้งานได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยค่อยปล่อยยืมดีกว่าเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยวัย18เดี๋ยวมันจะโดนฉกจากทีมอื่นๆนะฮะทุกคนโอเคจัดไปเอาละครับผมเราก็สามารถที่จะดันดาวรุ่งมาได้อย่างต่อเนื่องครับทีมเราเป็นทีมเด็กหนุ่มอยู่แล้วและเดินหน้าเกมต่อไปครับกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ฮะ และเกมกับวูฟแฮมตันครับเป็นโอ้ เอาแล้ววูฟแฮมตันครับสามารถเอาชนะนอริชที่บ้านนอริชได้ 2-0 อู้ เปิดมาถึงเราก็แพ้เลยนะทุกคนโอ้โหไม่ต้องถึงช่วง Boxing Day เลย เอาเป็นว่าเราจะได้คลายความกดดันสักทีแพ้นัดแรกถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ทีมระดับเรานะนักเตะเกรดเราเนี่ยมันแบกความ เรียกว่าความหวังในการไร้พ่ายยากนะขนาดลิเวอร์พูลยังทำไม่ได้ทุกคนเอาละครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยกับบาเยิร์นนะครับผมเดี๋ยวย้อนความเล็กน้อยเลยกันนะครับกับเกมแรกของแอนเวิร์ปนะก่อนหน้านี้เนี่ยเราบุกไปเสมอกับแอนเวิร์ปมา 2-2 ครับและแน่นอนหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาเล่นที่บ้านของเราก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ก็ตึงไม่ต่างกันเลยครับทุกคน เพราะว่าเกมนี้อึดอัดครับยิงเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านผู้รักษาประตูของแอนเวิร์ปครับแต่ก็โชคดีครับที่เราได้มา1ประตูจากบาตูริน่าอย่างสุดสวยเดี๋ยวกลับไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมที่ผ่านมากันบ้างครับทุกคนจัดไปครับแต่ก่อนหน้านั้นครับก็จะมีโอกาสเสียวๆหลายครั้งครับทุกคนของนอริชซิตี้ที่ก็ยิงเฉียวไปเฉียวมาครับทุกคนไม่เข้าสักทีครับของบาตูริน่าก็ดีหรือว่านักเตะคนอื่นๆก็มีค่อนข้างหลายจังหวะเลยฮะรวมถึงจังหวะนี้ด้วยครับเป็นจังหวะที่บาตูริน่าตัดมาได้อีกแล้วแล้วดูผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยโอ้โหเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมนะคือผมบอกเลยว่าประตูของแอนเวิร์ปเนี่ยไม่ธรรมดาครับอาจจะต้องไปส่องฟอร์มกันหน่อยว่าเก่งกาจแค่ไหนทุกคน เพราะว่าแต่ละดอกที่เซฟนี่ไม่ธรรมดาสักลูกเลยนะเราย้อนดูประตูกันหน่อยครับลูกที่เกิดขึ้นมาในเกมกับแอนเวิร์ปครับมาตรงประตูดีน่ากดขวาตรงนี้ครับถือว่าเป็นประตูชัยประตูเดียวที่เกิดขึ้นในเกมกับแอนเวิร์ปที่บ้านของนอริชครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่อึดอัดไม่ต่างอะไรจากการเล่นที่บ้านของเขานะสุดท้ายเราก็ได้ประตูชัยเข้ามาครับ1ประตูครับจากการยิงไกลของบาตูรีน่าซึ่งก็คมกริบเลยฮะนี่ครับทุกคนการันตีความโหดของผู้รักษาประตูแอนเวิร์ปนะเขาเสียประตูครับเรตติ้งอาจจะไม่เยอะแต่ทุกคนดูจังหวะเซฟนะทุกคนดูกรอบประตูครับแม่งเซฟตรงแบบเขตสามเหลี่ยมครับใต้คานเงี้ย ถือว่าเอาเรื่องนะเป็นจังหวะพุ่งปัดทั้งนั้นเลยและก็เซฟไป5ครั้งจาก6ครั้งครับลูกที่เสียนี่ก็สุดวิสัยจริงๆเพราะว่าบาตูริน่ายิงดีมากๆครับทุกคน ถือว่าน่าสนใจครับทางด้านของมาเอลรามี่ทุกคนเกมกับบาเยิร์นมิวนิกครับทุกคน 4-2-3-1 ของบาเยิร์นครับวันนี้ก็จัดเต็มชุดเดิมครับถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวนะและเราก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับถึงแม้เกมแรกเราชนะมา 3-0 ก็ตามแต่ว่าโดยรวมรูปเกมแล้วเนี่ยบาเยิร์นไม่ได้ธรรมดานะทุกคนไม่ธรรมดาครับและก็5นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะแพ้เสมอชนะและก็เสมอครับแต่ว่าในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเราก็ประมาทไม่ได้นะ แล้วก็อีกหนึ่งนักเตะครับคือเดรามี่ที่เราต้องใช้ต่อเนื่องนะฟอร์มดีจะจัดครับไม่สามารถที่จะ drop ได้เลยทุกคน และก็อีกหนึ่งตำแหน่งครับที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันคือทางด้านของคริสเตนเซนนะครับผมเป็นกองหลังที่เราจะให้ลงแทนฮาวูดเบลลิสฮาวูดเบลลิสเนี่ยหลังๆเริ่มมีผิดพลาดบ่อยครั้งนะปล่อยให้เขายิงง่ายๆเข้าประกบลูกตั้งเตะไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะเป็น โอกาสของคริสเตนเซนครับได้ลงคู่กับเบรดเวดครับ อะไรครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเกมนี้คือเกมตัดสินเลยครับ ถ้าเกิดสมมตินอริชชนะได้ในเกมนี้ครับหรือเพียงแค่เสมอนะทุกคนนะก็น่าจะการันตีเข้ารอบแบบ 100% แล้วครับ ฟอร์มในฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะสำหรับนอริชซิตี้ครับ เอาละครับผมเกมจะเริ่มที่นอริชซิตี้ครับเจ้าบ้าน วันนี้เกมน่าจะคล้ายๆกับครึ่งแรกครับนอริชต้องครองบอลให้ได้มากที่สุดครับทุกคนอย่าให้บาเยิร์นได้ครองบอลเท่าไหร่ครับเราก็ถ่ายไปถ่ายมาทุกคน กอนซาเลสข้ามฟากไปฝั่งเดคลายเปอร์ครับ แต่จังหวะนี้เปิดไม่ได้ครับเดคลายเปอร์พยายามจะเอาชนะตัวต่อตัวกับมาสราอุยเปิดเข้ามาแล้วเสาแรกโอ้โหผู้รักษาประตูเขาออกมารับทันเล่นสั้นๆหรือเปล่าแล้วเรารู้ทันแล้วโอ้มาเดลเวก้าตัดมาได้สวยเดลเวก้าจังหวะนี้กระชากหนีมามีลูดิเกอร์บังอยู่แล้วโอ้โหด้านหน้าเราเติมช้ามากครับเดลเวก้าฝากเข้ามาด้านในโอ้เลี้ยงหนีมาได้เรื่องครับแล้วเคาะมาจังหวะเดียวของบาตูริน่าบาตูริน่าเอาตัวรอดมาได้บาตูริน่าหยอดมาบาตูริน่ายังฝืนบาตูริน่าโอ้โห4คนโอ้โหแล้วดูครับโดนบีบแบบเร็วจัดเข้ามาด้านใน คิดเซน แล้วเคาะกันจังหวะเดียวมาสวยจังหวะนี้เดลามี่หมุนมาเดลามี่หนีเอาตัวรอดมาได้สวยเดลามี่ชิปเข้าไปด้านในเสาสองยังไม่ถึงครับเปิดมาสวยๆบาตูริน่าหักเข้ามาด้านในแล้วลาเส้นย้อนกลับมาแล้วเดลามี่กดขวาลูกนี้ไม่เหลือแล้วโอ้โหมาแบบ ถือว่าเอาชัวร์อีกแล้วนอริช บาเยิร์นเนี่ยไม่แทบไม่ได้ครองบอลเลยครับ ดูครับโอ้โหแล้วลาเส้นลูกนี้ก็เอาชัวร์มากๆครับ จนมาจ่อๆของเดลาเวก้านี่แหละโอ้เรียบร้อยครับ สภาพเดิมกับเกมแรกเลยครับคือบาเยิร์นครอบครองบอลแทบไม่ได้ครับ อะไรครับครึ่งหลังเราเปลี่ยนหนึ่งตัวครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่เสี่ยงครับเปลี่ยนจอมทัพอย่างบาตูริน่าออกและเอา Kovasic ลงมาแทนครับทุกคนในตำแหน่งกลางรุกนะแล้วจังหวะนี้กระชากมาซาเน่เอาล้มลงไปแล้วแล้วไม่ดีเท่าไหร่ซาเน่สับขาหลอกมาเฉยๆแล้วซาเน่โอ้โห คนเดียวเกือบไปแล้วครับไม่ยอมเปิดครับแฮร์รี่เคนดึงกลับมาเข้าด้านในฝากมาสวยซะด้วยจังหวะนี้แล้วฝากมาแต่คิดเส้นยืนดักดีมากโอ้โห แล้วเคาะกันมาเปิดหน้าแรกแล้วบาเยิร์นเดลาเวก้าแล้วจะเล่นสั้นๆครับจังหวะนี้ซานโชจังหวะนี้มาโดนเสียบจาก Kovasic แล้ว Kovasic ปั๊มมาได้แล้วบงของไลเบลเกือบไปครับจังหวะเดียวไปครับที่ราฟินญาลงมาใหม่ราฟินญาจังหวะนี้กระชากหนีออกไปด้านนอกราฟินญาฝากเข้ามาลูสเตอร์แล้วลูสเตอร์หักเข้ามาด้านในหนีแล้วหนีมาสวยมากลูสเตอร์เท้าซ้ายโป เวลาก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกโดนสไลด์จาก Kovasic เอาเรื่องครับ Kovasic ทำได้ดีมากมาเตโอ Kovasic หลุดขึ้นมามาเตโอ Kovasic หลุดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้รอด้านในเติมโดนปั๊มไม่ได้และตัวที่2ครับโมดิชฝากเข้ามาด้านในแล้วเดลาเวก้าบังอยู่เดลาเวก้าจังหวะนี้ฝากเข้ามาสวยๆ Kovasic ช่องนี้มาดีลูสเตอร์กดซ้ายเรียบร้อยโอ้โห Kovasic โอ้โห Kovasic ถือว่าสุดมากลูกนี้โอ้โหช่องเท่ารูเข็มนะทุกคนเปิดไปได้ยังไงวะเนี่ยเอาจนได้ครับทุกคนโอนอริส วันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เล่นแบบดีเหมือนเกมแรกที่ถล่มมา 3-0 ที่บ้านของบาเยิร์นนะ แต่ก็ว่าหาทำจนได้ครับ และดู Kovasic เดี๋ยวโอ้โหช่องนี้จ่ายอย่างดีฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับทุกคนน่าจะหมดเวลาตรงนี้ครับโอ้ บาเยิร์นมิวนิกก็ต้องไปสู้ในส่วนของศึกของเขาต่อไปครับในเกมสุดท้ายแต่ว่าเราเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการครอบครองบอลได้เยอะเหมือนเดิมนะ 60% ครับทุกคนเราจะครองบอลแบบเฉลี่ยทุกคนนะ คือกระจายทั้งทีมมาทุกคน ทางบาเยิร์นเนี่ยจะมาเจาะทางด้านของซาเน่ทั้งส่วนมากนะซึ่งทางขวาของเขาเนี่ยค่อนข้างอันตราย แล้วก็ในเรื่องของการยิงเนี่ยเราเยอะกว่าเข้ากรอบเยอะกว่าแต่จริงๆก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ยิงกันทุกคนครองบอลซะส่วนมาก การจ่ายบอลของเราก็จะเยอะกว่าแบบเกือบครึ่งเลยนะเพราะว่าเราเน้นแบบถ่ายบอลเท้าสู่เท้าให้บาเยิร์นเขาวิ่งไล่ทุกคน แน่นอนครับตอนนี้เราก็สามารถวางใจไปได้1รายการทุกคนเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะใหญ่สุดเกมถัดไปนี่ก็จะเจอกับด้านของคริสตัลพาเลซครับตามด้วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ไปเจอกับด้านของแมนซิตี้นะซึ่งก็เป็นเกมที่หนักนะครับผมซึ่งแน่นอนเราจะลุยกันต่อครับในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในบ้านนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาลุยกันต่อในเกมกับแมนซิตี้นะครับผมในการไปเยือนวันที่14นะครับซึ่งเกมกับคริสตัลพาเลซ กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเราเจอใครหนักกว่ากันเราจะซิมแมตช์ที่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ครับจะได้การันตีชนะนะทุกคนนะซึ่งเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนครับในตารางคะแนนคริสตัลพาเลซอันดับที่7ครับส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับที่18เหรอโอ้โหงั้นผมซิมแมตช์กับเชฟฟิลด์ดีกว่าแล้วก็เล่นกับคริสตัลพาเลซน่าจะดีที่สุดครับทุกคน แล้วก็เกมกับคริสตัลพาเลซครับในระบบ 4-2-3-1 ครับ นักเตะของพาเลซชุดนี้เนี่ยผมว่าไม่ขี้เหร่นะค่อนข้างดีนะครับและก็เป็นนักเตะมีความเร็วทั้งคู่แล้วประเด็นคือ5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับคริสตัลพาเลซถือว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหตอนแรกว่าจะชิวๆแต่ทรงละชิวไม่ได้ทุกคนแล้วก็แผนการเล่นของพาเลซก็คือจะเป็นสายออกปีกก็ส่วนมากครับนักเตะที่ก็เป็นตัวจี๊ดของเขาคืออีเซ่นะตัวรุกครับแล้วก็ปีกซ้ายขวาบอกเลยว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วโคตรเร็วทั้งคู่ฮะ อะไรครับผมไม่แพ้ใครมา 5 เกมครับทางด้านของ คริสตัลพาเลซและเขาเนี่ย มีกองหน้าที่ยิงมา 3 ประตูใน 3 เกมที่ผ่านมาครับโอ้โหถือว่าเอาเรื่องฮะ หลายเกมจะเริ่มจากฟากฝั่งของคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านก่อนเลยครับมาแล้วครับสวนกับจีริชาร์ดเปิดติด Kovasic ครับ Kovasic ก็บีบสูงเหมือนกัน Kovasic จังหวะนี้แล้วเอากระโดดมาไม่ดีมงต่อมาพลาติโนเห็นลูสเตอร์ออมาลูสเตอร์วนกลับมาพลาติโนกดขวาแล้วชนคาโนเป็นไปได้ลูกนี้โอ้โหและจังหวะนี้เสียบ โดอานจังหวะนี้ออกมาด้านนอกความเร็วมีอยู่แล้วโดอานเจอเข้าด้านหลังแล้วแก้มาสวยครับราฟินยาโตกลับราฟินยาโตกลับโดนเสียบโอ้โห ต้องใบเหลืองแล้วครับ ด้านขวาครับ ราฟินยาฝากมาแล้ว Kovasic กระชากออกไปด้านนอก Kovasic เร็วไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า Kovasic ก็ส่งต่อให้ราฟินยาราฟินยากระชากหนีไปราฟินยาหยอดเข้ามาเสาสองยังมีสตานิสิชครับโอมาบังไว้ได้ครับ มาแล้วปั๊มสวยของพาติโน่พาติโน่แล้วขวาพาติโน่เลือกขวาสุดแรงไปหน่อยแต่ก็ยังได้อยู่แล้ว Kovasic หยอดเข้ามาจังหวะนี้ลูสเตอร์ยิงเรียบร้อยโอ้โหสวยมาก โอ้เป็นการ assist แบบสุดสวยของ Kovasic แล้วก็ volley ของลูสเตอร์แบบเฉียบขาด คือเหมือนจะแรงไปแล้วแต่ว่า Kovasic ครับลูกนี้ไม่รอช้าครับชิปเข้ามา แล้วก็ volley ตามน้ำแบบสวยงามมากครับ โอ้ถือว่าเข้าขารู้ใจกันมากครับระหว่าง Kovasic กับรูสเตอร์ฮะ ถือว่าเราได้เห็นนะครับเรื่องของ การจ่าย assist การ killer pass ของ Kovasic เรื่อยๆนะตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับเราครับมีประโยชน์จะจัดครับ เด็กคลายเปอร์จิ้มไปก่อนนะแล้วหมดครึ่งแรกไปครับ เป็น 1-0 จากนอริชซิตี้ครับ ครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหทางด้านของคริสตัลพาเลซน่าจะโหมบุกกระหน่ำครับทุกคน ฝากมา Kovasic ครับกระดกไปด้านขวาครับ แล้วเด็กคลายเปอร์หยอดมาที่เดลาเวกาจังหวะนี้ตามน้ำมาลูสเตอร์เก็บมาได้ลูสเตอร์ดึงจังหวะแล้วลูสเตอร์เข้าเท้าซ้ายฝากเข้ามาสวยตรงกลางแม่ยังโดนบังอย่างริชาร์ด ราฟิยาอีกทีหนึ่งหยอดเข้าไปตรงกลางแล้วเด็กคลายเปอร์บงย้อนโอ้โหดีเนนะสั้นยังปัดได้อยู่ ราฟิยาดึงจังหวะครับราฟิยา เข้าเท้าซ้ายราฟินยาจังหวะนี้ได้เปิดโอกาสส่องราฟินยาโอ้โหนี่แหละ เอาจนได้ครับทางด้านของราฟินยา ถือว่าเงียบหายไปค่อนข้างนานนะในครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังลงมาเนี่ย หาจังหวะยิงจังหวะเก่งจนได้แล้วลูกนี้หูดีเนนสัน เราไม่รู้ว่าราฟินยายิงดีสุดๆหรือว่าดีเนนสันพุ่งไม่ขาดนะทุกคนต้องดูฮะ ก็ตั้งป้อมยิงด้านซ้ายปั่นแล้วโอ้โหลูกนี้ต้องดูอีกมุมนะทุกคนมุมนี้ ผมว่าแน่เอาจริงๆดีเนสันดูจะออกตัวช้าไปด้วยฮะเนโต้ครับแล้วจังหวะนี้ฮาวุธเบลิสไม่ปล่อยให้ผ่านครับอีเซ่จังหวะนี้เปิดแทงทะลุโอ้โหและดีซะด้วยแล้วหลุดขึ้นมาของเนโต้เข้ามาจังหวะนี้ฮาวุธเบลิสโอ้โห โอเด็ดขาดมากครับคริสตัลพาเลซครับลูกนี้จากลูก เปิดกลับสวนเร็วของดีเนสันครับแล้ว จ่ายแทงทะลุมาหลุดเลยฮาวิเบลลิสพยายามจะมา โอ้โห เนโต้มีดวงด้วยครับจริงๆฮาวิเบลลิสเนี่ย พี่แกเสียบโดนนะแต่ว่าด้วยแรงเฉื่อยครับแม่มันทำให้เหมือนไปตั้งบอลให้เล็กน้อยอ่ะโอ้โห แล้วราฟินยาเปิดหยอดกลับมาจังหวะนี้เดรามี่จับขวาและปั่นจังหวะนี้เรียบร้อยโอ้ลูกสูตรครับของ นอริชซิตี้โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันว่าราฟินยาเนี่ยใจจริงเนี่ยจะเปิดให้พราติโน่หรือว่าเดรามี่มันมาแย่งเล่นนะดูฮะ มันมาทางเดียวกันด้วยซ้ำแต่ว่าถือว่าเป็น ลูกยิงอีกครั้งของเดรามี่ที่คมมากครับปั่นขวาเฉียบมากครับลูกนี้ โดนเพิ่มอีกหนึ่งประตูครับดีเนเนอร์สัน เซช้าไปแล้วจังหวะนี้พาติโน่ออกไปด้านซ้ายครับทำได้สวยเดรามี่วนกลับมาด้านในเดรามี่ฝากต่อมาสวยจังหวะนี้พาติโน่อ้อมไปแล้วหลุดดีมากพาติโน่ซ้ายกดแล้ว โดอานครับกระชากหนีจังหวะนี้อีแกนไม่น่าจะทันแล้วอีแกนโอ้โหความเร็วของโดอานดีกว่าเยอะแล้วจังหวะนี้วนเข้ามาด้านในแล้วจังหวะนี้เสียบไปก่อนเลยครับไม่รู้ว่าฟาวไม่ฟาวแต่ว่า นอกกรอบเขตโทษแน่ๆครับนอกกรอบแน่ๆฮะ โอ้แล้วไม่โดนใบเหลืองใบแดงด้วยโอ้โชคดีจัดแต่นอกกรอบแน่ๆทุกคนถือว่าเก๋าเหมือนกันลูกนี้ เดคลายเปอร์หยอดขึ้นมาครับแล้วเรียบร้อยครับหมดเวลาครับ4-1ครับ มาขาดกันในครึ่งหลังครับจริงๆแล้วสูสีนะคู่นี้แล้วก็เป็นการแพ้นัดแรกในรอบ5เกมหลังสุดของคริสตัลพาเลซด้วยครับ เอาจริงพาเลซ potential ดีนะครับเล่นได้ดีเลยแหละฮะ แต่เขามาพลาดจังหวะเล็กๆน้อยๆทำให้เราได้ประตูไปเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เราสามารถผ่านไปได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเกมกับพวกคริสตัลพาเลซเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟูลแลมเนี่ยไม่น่ายากนะแต่กลายเป็นว่ามันยากเฉยเลยทุกคนรูปแบบเกมมันค่อนข้างจะออกมายากครับถึงแม้เราจะชนะขาดก็จริงแต่ว่าก่อนที่จะขาดเนี่ยโอ้โหตึงมือจัดๆและก็แน่นอนครับเดี๋ยวเกมถัดไปพักแค่2วันเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันต่อครับ เอาละครับผมแล้ววันนี้ก็ rotation ประมาณนี้ครับเป็นทางด้านของเดรามี่ลงแทนเดลาเวก้าครับกอนซาเลสได้ลงคริสเตนเซนแล้วก็เฟเดด้าครับกับเกมกับเชฟฟิลด์ครับเดี๋ยวเราไปซิมแมตช์กันก่อนนะและเกมกับเชฟฟิลด์ครับเป็นอย่างไร 2-1 แบบเฉือนๆโอเค รูปแบบไม่ได้สวยหรูครับทุกคนสกอร์ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่ว่า3แต้มก็เป็นพอทุกคนโอเค แล้วก็อัปเดตครับคอสตาครับปีนี้มาเล่นให้กับนอริชซิตี้ครับลงไปถึง15เกมครับเก็บ clean sheet นะครับผมไปถึง6เกมนะโอ้โหแน่นอนว่าสัปดาห์นรกแตกหรือว่าสัปดาห์ Boxing Day ยังคงอยู่ในเส้นทางกันต่อไปเกมถัดไปกับการเจอกับแมนซิตี้นะครับผมลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูจะมารวบตึงกันใน part ต่อไปและก็ในส่วนของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มารอลุ้นครับว่า part หน้าเราจะได้เจอกับใครในรอบน็อกเอาท์นะหลังจากที่จบเกมสุดท้ายกับ PSV ไปแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันใน part ต่อไปกับทางด้านของวาลาสโกกับนอริชซิตี้ในซีซั่นสุดท้ายวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย